ไม่ถูกต้อง หมู่บ้านห้วยกุบกับ ตำบลกีดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้ก็จะมีวัด พระธรรมจาริกนะคะ ไม่รู้ออกเสียงยังไงคะ กีดช้างอะไรสักอย่าง
คลิปนี้ก็จะพาเดินชมหมู่บ้านกันต่อนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะถ้าออกเสียงไม่ถูกต้อง
ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศในหมู่บ้านกันต่อเลยค่ะ
เรา ก็จะเดินตามหา จุดที่สูงสุด ของห้วยกุบกับนะคะ เราต้องเดินเที่ยวนะคะ เพราะว่ารถเราจอดด้านล่างค่ะ ก็แวะตามซอยนะคะ ตรงนี้ก็มีร้านค้า ข้างบนห้วยกุบกับ ก็จะมีร้านค้า ให้ซื้ออาหาร รับประทานกันอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวอีกซอยหนึ่งนะคะ เราจะพาแวะทุกซอยเลยค่ะ คือมียศถิ่นเยอะมากเลยค่ะ น่าจะยกพวกตีกันหรือเปล่าคะ นี่ วิ่งตามไปแล้วค่ะไอ้ดำ มาแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสูงสุดของโฮมสเตย์ห้วยกุบกับแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือโฮมสเตย์สูงสุดแล้วค่ะ อยู่หน้าบ้านก็น่าจะเจอวิวที่แบบ พาโนรามานะคะ อันนี้คือหลังบ้าน หลังโฮมสเตย์เขาค่ะ นี่นะคะ นี่คือโฮมสเตย์หลังสุดท้ายแล้วนะคะ สูงสุดแล้วค่ะ มีนาโฮมสเตย์ ดูบรรยากาศกันนะคะ มีนาโฮมสเตย์ หลังที่สูงสุด ที่ห้วยกุบกับนะคะ นี่ก็คือทางเข้าโฮมสเตย์ อีก ทางหนึ่ง หน้าฝนนะคะ จะแฉะนิดนึง แต่ไปดูบรรยากาศก็คุ้มค่าที่เข้ามานะคะ เราจะพาเข้าตามซอยต่างๆของห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ นี่ อันนี้วิว บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่นี่อนาราหูที่เราจองแต่ไม่ทันนะคะ ที่นี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ เราก็ต้องกลับลงไปทานอาหารเย็นกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ แอดก็ต้อง
ไปชมกันนะคะว่า
รีบลงไปทานอาหารเย็นกับเพื่อนๆก่อนนะคะเพื่อนตามแล้วค่ะ
เย็นนี้เราจะได้อะไรทานกันค่ะ นะคะ
ตามแอดกันไปนะคะ ว่าอาหารเย็นวันนี้เราจะได้อะไรทานกันค่ะ
แอดขออนุญาตไปทานอาหารก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รถติดลมนะคะพี่ใจดีช่วยกัน
ตอนนี้รถพี่เขาก็ขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกันเข็นค่ะ นี่นะคะ ทางชันมากค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถนนลื่นด้วยนะคะ ฝนตกปรอยๆค่ะ ก็มีหนูน้อยมายืนให้กำลังใจนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ
อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
น้องไม่กลัวฝนเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกปูรอยๆค่ะ
ด หน้าตา ดูผิวก็รู้ว่าคนที่นี่
เด็กที่นี่จะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยกลัวแดดกลัวฝนกันค่ะ
น้องตากฝนทำไมครับ
น้องน่ารักจริงๆค่ะดูน่ารักน่าชังเชียร์
มาดูรถเหรอครับ น่าชังเชียว
ถ้าเป็นเด็กที่บ้านจะขอหยิกสักทีนะคะ <laughs> นี่คือเด็กพื้นถิ่นนะคะ ผิวพรรณก็จะประมาณนี้ค่ะ เด็กที่นี่ผิวพรรณดีน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะ
โคอีก สักพักหนึ่งนะคะกว่าเราจะถึงที่พักทานข้าวค่ะ เราก็แวะ
แล้วรถเมื่อกี้นะคะ พี่เขาก็จะเอากลับลงไปด้านล่างนะคะ
ชมไปทั่ว
เพราะว่าไม่สามารถขึ้นไปต่อได้ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่น่ารักดีค่ะ
ทางชันแล้วก็ถนนลื่นนะคะ ฝนตกปรอยๆค่ะ
เด็กๆเด็กหนูแบบหน้าตาดีผิวพรรณดีมากเลยค่ะ
ก็จะให้รถโฮมสเตย์ลงไปรับนะคะ
คือดูแล้วรู้ได้เลยค่ะว่าเป็นคนแถบนี้ค่ะ
จอดไว้ด้านล่างค่ะ ใครที่คิดจะเอารถตัวเองขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะรถเก๋งอย่าคิดเลยนะคะเอาขึ้นมาไม่ได้ทีเดียวค่ะ
ก็แวะคุยไปทั่ว
ถ้า
รีบไป
เอาขึ้นมาได้ก็จะเป็น 4 wheel นะคะ 4 wheel ก็ขากลับไม่รู้จะกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ
ทานข้าวกันดีกว่าค่ะ เพื่อนๆรอได้แย่นะ
เพราะที่นี่คาดการณ์ไม่ได้เลยค่ะ ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนนะคะ
ขาลงมา
ถ้าฝนตกหนักก็เอารถลงไปไม่ได้นะคะ
ก่อนถึงที่พักเราก็ต้อง
ก็จะนอนค้างที่นี่ไม่รู้กี่วันนะคะ
แวะ ต้นอะโวคาโดต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็ให้ไปชมบรรยากาศ
ยังไม่แก่นะคะ
ต้นอะโวคาโดอีกทีนะคะค่ะกลับ
ตรงนี้นะคะ เราไปชมวิวตรงต้นอะโวคาโด
บรรยากาศแถวนี้ดีจริงๆค่ะ นี่นะคะ
มีวิวตรงต้นอะโวคาโด
ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ
เขาเรียกว่าซอยอะโวคาโดค่ะ
นี่ค่ะ อากาศเย็นสดชื่นมากจริงๆค่ะ
ตอนนี้ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะ
วันนี้เราก็จะไม่ได้เจอบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ
ตรงนี้น่าจะตกนะ
ฝนตกตกหยุดหยุดทั้งวันเลยค่ะตอนนี้ก็ตกตกหยุดหยุดนะคะ
ขาวโพลนเลย
ก็ไปชมบรรยากาศความชุ่มชื้นกันเลยค่ะ ตอนนี้แอดก็เปียกหมดแล้วนะคะเนี่ย
เมื่อไหร่เราจะถึงที่พักได้ทานอาหารกันค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศดีจริงๆค่ะ
ตอนนี้ เพื่อนๆน่าจะ
นี่นะคะ
พูดถึงกันแย่แล้วค่ะ พูดถึงหรือด่าค่ะ เราไม่สนใจค่ะ
คือเดินยังไงก็ไม่ถึงที่พักสักทีนะคะตอนนี้เพื่อนๆก็รอทานข้าวกันแย่แล้วค่ะ
เราจะเก็บภาพสวยๆตอนเย็นให้ทุกคนชมนะคะ นี่ตอนเย็นนะคะ 6 โมงกว่า
ตอนนี้ขออนุญาตรีบเดินกลับไปที่พักก่อนนะคะ
วันนี้ฝนตกตกตกหยุดหยุดทั้งวันก็เลยจะมืดหน่อยนะคะ